สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับมะละกอ ผลไม้บ้านๆที่หลายคนกินประจำ แต่ไม่ค่อยรู้เลยว่า มีอาหารบางอย่างที่ห้ามกินคู่กับมะละกอเด็ดขาด เพราะอาจทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ แบบที่คุณคาดไม่ถึง ทั้งเรื่องการย่อย การดูดซึมสารอาหาร ไปจนถึงความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดอาการไม่สบายในผู้สูงอายุได้ง่ายขึ้น หลายคนคิดว่ามะละกอเป็นผลไม้ปลอดภัย กินกับอะไรก็ได้ แต่จริงๆ แล้วมะละกอมีเอนไซม์บางชนิดที่อาจตีกับอาหารบางประเภท จนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว คลิปนี้ผมเลยจะมาบอกให้รู้ชัดๆว่า อาหาร หก อย่างที่ไม่ควรกินคู่กับมะละกอมีอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนระมัดระวังและป้องกันตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแอกว่าเดิม มะละกอไม่ใช่อาหารที่กินคู่กับอะไรได้เสมอไป แม้จะเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ แต่เมื่อเจอกับอาหารบางชนิด อาจส่งผลเสียต่อการย่อย การดูดซึม หรือทำให้เกิดอาการท้องอืด จุกเสียด หรืออาจรุนแรงกว่านั้นในบางกรณี หากคุณหรือคนในบ้านกินมะละกอบ่อยๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ คลิปนี้ถือว่าสำคัญมากๆ เพราะจะช่วยป้องกันปัญหาที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า หก อย่างที่ห้ามกินคู่กับมะละกอมีอะไรบ้าง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ข้อที่ หนึ่ง มะละกอกับนมและผลิตภัณฑ์จากนม การกินมะละกอร่วมกับนม หรือผลิตภัณฑ์จากนม เช่น นมสด นมเปรี้ยว โยเกิร์ต ชีส หรือแม้แต่นมผสมผลไม้บางชนิด อาจทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเกิดความผิดปกติได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุที่เอนไซม์ย่อยอาหารทำงานลดลงกว่าคนทั่วไป มะละกอเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์ปาเป็น พาเพน สูงมาก ซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้มีหน้าที่ช่วยย่อยโปรตีนให้แตกตัวง่ายขึ้น เมื่อเจอกับโปรตีนในนมที่ย่อยยากกว่าอาหารบางชนิด จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ส่งผลให้การย่อยช้าลง เกิดการตกตะกอนภายในกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดลมในระบบทางเดินอาหารมากเป็นพิเศษ สำหรับบางคนอาจรู้สึกแค่ท้องอืด แน่นท้อง หรือรู้สึกจุกเสียด แต่สำหรับผู้ที่แพ้นม หรือย่อยแลคโตสไม่ได้อยู่แล้ว การกินมะละกอร่วมกับนม อาจทำให้อาการหนักขึ้นกว่าเดิม เช่น ท้องเสีย ปวดเกร็งช่องท้อง เวียนหัว และมีโอกาสเกิดอาการระคายเคืองลำไส้มากขึ้นหลายเท่า นอกจากนี้เอนไซม์ปาเป็นยังไปลดประสิทธิภาพของแบคทีเรียดีในลำไส้ที่อยู่ในโยเกิร์ตทำให้โยเกิร์ตสูญเสียประโยชน์ และระบบลำไส้ทำงานแปรปรวนง่ายกว่าเดิม ในผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารอยู่ในสภาพอ่อนแอเป็นทุนเดิม การกินมะละกอพร้อมนม หรืออาหารจำพวกนม จัดเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะอาจทำให้มีแก๊สสะสมจนปวดท้องรุนแรง บางรายอาจถึงขั้นถ่ายเหลวหรือมีอาการอาเจียนร่วมด้วย โดยเฉพาะหลังอาหารเย็นที่ระบบย่อยทำงานช้ากว่าปกติ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ดังนั้นหากต้องการกินมะละกอเพื่อสุขภาพ ควรเว้นช่วงห่างจากนมหรือโยเกิร์ตอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาระบบย่อยอาหารตามมา และช่วยให้ทั้งมะละกอและผลิตภัณฑ์จากนมทำงานในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ตีกัน แล้วไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพโดยไม่จำเป็น ข้อที่ สอง มะละกอกับน้ำผึ้ง หลายคนอาจคิดว่าการกินมะละกอคู่กับน้ำผึ้งเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทั้งสองอย่างเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี แต่ในความจริงแล้ว การผสมหรือกินมะละกอพร้อมกับน้ำผึ้งโดยตรง ถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากทั้งสองอย่างนี้เมื่ออยู่ร่วมกันอาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติ และในบางกรณีอาจส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าที่หลายคนคาดคิด มะละกอมีเอนไซม์ปาเป็นที่ทำหน้าที่ย่อยโปรตีน และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานเร็วขึ้น ขณะที่น้ำผึ้งเป็นอาหารที่มีน้ำตาลฟรุกโตสและกลูโคสสูงมาก และยังมีกรดอินทรีย์ตามธรรมชาติ เมื่อทั้งสองอย่างนี้เข้าสู่กระเพาะอาหารพร้อมกัน เอนไซม์ปาเป็นจะทำปฏิกิริยากับน้ำตาลในน้ำผึ้งทำให้ระบบย่อยต้องทำงานหนักมากขึ้น เกิดการหมักตัวในกระเพาะ และอาจทำให้เกิดลมในกระเพาะมากผิดปกติ ผู้ที่กระเพาะไวหรือมีกรดไหลย้อนอยู่แล้ว อาจรู้สึกแสบหน้าอก แน่นท้อง หรือมีอาการเรอเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้สูงอายุซึ่งมีการทำงานของเอนไซม์ย่อยอาหารลดลงตามวัย การกินมะละกอร่วมกับน้ำผึ้งอาจทำให้แย่กว่าเดิม เพราะระบบย่อยไม่สามารถจัดการกับการหมักของน้ำตาลที่เกิดขึ้นทัน ทำให้เกิดอาการจุกเสียด ท้องปั่นป่วน หรือท้องเสียได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะในช่วงเช้าหรือก่อนนอนที่ระบบย่อยทำงานไม่เต็มที่มากนัก ความไม่สมดุลตรงนี้ยังอาจไปกระทบลำไส้ทำให้ลำไส้บีบตัวเร็วขึ้นหรือมากเกินไป จนมีอาการปวดบิดในท้องร่วมด้วย ยิ่งไปกว่านั้น น้ำผึ้งบางชนิดอาจมีความเป็นกรด หรือมีสารตกค้างตามธรรมชาติ เช่น เอนไซม์และสารที่ได้จากรังผึ้ง ซึ่งเมื่อผสมกับเอนไซม์ปาเป็นในมะละกอ อาจทำให้เกิดการระคายเคืองผนังกระเพาะอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มีแผลในกระเพาะ หรือมีโรคกระเพาะเรื้อรังอยู่แล้ว อาการแสบท้องจะเด่นชัดมากกว่าเดิม และอาจกระตุ้นให้กรดในกระเพาะหลั่งเพิ่มขึ้น จนเกิดอาการปวดเกร็งได้ ที่สำคัญที่สุดคือ ผู้สูงอายุที่มีระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ หรือมีโรคเบาหวาน การกินน้ำผึ้งร่วมกับมะละกอ อาจทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว เพราะน้ำผึ้งมีน้ำตาลเชิงเดี่ยวสูง ส่วนมะละกอก็มีน้ำตาลฟรุกโตสตามธรรมชาติ เมื่อกินพร้อมกัน ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลเร็วมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแกว่งตัว ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ดังนั้นจึงแนะนำว่าหากอยากกินมะละกอ ควรกินเดี่ยวๆ โดยไม่ราดน้ำผึ้ง และถ้าต้องการใช้น้ำผึ้งจริงๆ ควรเว้นช่วงห่างอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อลดการเกิดปฏิกิริยาในกระเพาะ และป้องกันไม่ให้ระบบย่อย ต้องทำงานหนักจนเกิดอาการไม่สบายตามมาโดยไม่จำเป็น ข้อที่ สาม มะละกอกับอาหารทะเล ปลาหมึก กุ้ง ปลาร้า หรือปลาดิบ การกินมะละกอพร้อมกับอาหารทะเลหรือปลาที่มักจะมีโปรตีนเข้มข้น และสารบางชนิดที่ไวต่อการย่อย อาจทำให้ร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เกิดปัญหาทางระบบย่อย และการตอบสนองของภูมิคุ้มกันได้ง่ายขึ้น มะละกอมีเอนไซม์ปาเปน ซึ่งทำหน้าที่ย่อยโปรตีนอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ากินมะละกอพร้อมกับอาหารทะเลที่มีโปรตีนหนาแน่น และมักย่อยยาก เช่น เนื้อกุ้ง ปลาหมึก หรือปลาดิบ เอนไซม์นี้อาจไปเปลี่ยนโครงสร้างของโปรตีนบางชนิด จนกระตุ้นให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะหรือลำไส้ได้มากขึ้น ผลที่พบได้บ่อยคือความรู้สึกจุกแน่นท้อง ท้องอืด ปวดบีบหรือปวดบิด รวมถึงการเรอหรือเรอเปรี้ยวในผู้ที่มีกรดไหลย้อนอยู่เดิม นอกจากนี้ อาหารทะเลบางชนิดมีโอกาสสะสมฮิสตามีน หรือสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งเมื่อรวมกับการกระตุ้นการย่อย และการปล่อยสารจากมะละกอ อาจเพิ่มความเสี่ยงให้ผู้ที่มีภูมิแพ้อยู่แล้ว เกิดอาการแพ้รุนแรงขึ้น เช่น ผื่นคัน บวม หรือหายใจลำบากได้ง่ายกว่าเดิม โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกัน และปฏิกิริยาการอักเสบของร่างกายเปลี่ยนไปตามวัย จึงไม่ควรประมาท อีกประเด็นที่ต้องระวัง คืออาหารทะเลดิบหรือปรุงไม่สุก อาจมีเชื้อจุลินทรีย์หรือปรสิตที่ต้องการสภาพแวดล้อมเฉพาะเพื่อคูณตัว การมีมะละกอที่มีเอนไซม์ย่อยโปรตีนในกระเพาะพร้อมกัน อาจเปลี่ยนสภาพการย่อยและการหมักในลำไส้ทำให้การตอบสนองต่อเชื้อเหล่านั้นไม่ปกติ ส่งผลให้เกิดท้องเสีย หรือการติดเชื้อทางเดินอาหารได้ง่ายขึ้นในผู้สูงอายุที่ภูมิต้านทานต่ำกว่า นอกจากนี้บางคนเชื่อว่าการกินมะละกอคู่กับปลาร้าหรือปลาหมักอาจทำให้รสและกลิ่นเกิดการหมักจนทำให้ไม่สบายท้อง ซึ่งในทางปฏิบัติอาจเห็นอาการแน่นท้องหรืออาเจียนได้ในบางราย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย แนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินมะละกอพร้อมกับอาหารทะเล หรือปลาที่มีลักษณะดิบ กึ่งสุก หรือหมัก และหากต้องการกินทั้งสองอย่าง ควรเว้นช่วงเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง หรือเลือกกินมะละกอแยกมื้อจากอาหารทะเล เพื่อให้ระบบย่อยมีเวลาปรับตัว ลดความเสี่ยงต่อการระคายเคือง และปัญหาอื่นๆ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวด้านทางเดินอาหาร และภูมิแพ้ ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และปรึกษาแพทย์หากมีอาการผิดปกติปรากฏขึ้นหลังรับประทานร่วมกัน ข้อที่ สี่ มะละกอกับแอลกอฮอล์ทุกชนิด การกินมะละกอร่วมกับแอลกอฮอล์ เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์ สุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมแม้เพียงเล็กน้อย ถือเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะทั้งสองอย่างนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายพร้อมกัน จะสร้างภาระให้ระบบย่อยอาหารและตับมากกว่าปกติ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อวัยวะภายในเริ่มทำงานช้าลง และอ่อนไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากกว่าคนอายุน้อย มะละกอมีเอนไซม์ปาเป็น ซึ่งเร่งการย่อยโปรตีนและการเคลื่อนไหวของลำไส้ ขณะที่แอลกอฮอล์เป็นสารที่ออกฤทธิ์ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะและลำไส้โดยตรง เมื่อทั้งสองอย่างทำงานพร้อมกัน ปาเป็นในมะละกอจะทำให้การดูดซึมแอลกอฮอล์ในกระเพาะเร็วขึ้น ส่งผลให้แอลกอฮอล์เข้าสู่กระแสเลือดไวผิดปกติ ผู้ที่ไม่คุ้นกับการดื่ม หรือผู้สูงอายุจึงมักมีอาการมึน มง เวียนศีรษะ หรืออาเจียนได้ง่าย แม้จะดื่มในปริมาณเล็กน้อยก็ตาม นอกจากนี้ แอลกอฮอล์ยังทำให้กระเพาะหลั่งกรดมากขึ้น เมื่อรวมกับมะละกอที่มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการย่อย จึงเกิดภาวะกรดเกินในกระเพาะได้ง่าย ทำให้รู้สึกแสบท้อง จุกแน่นบริเวณลิ้นปี่ หรือปวดท้องเป็นพักๆ ในผู้ที่มีโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอยู่แล้ว อาการจะแรงขึ้นจนรบกวนชีวิตประจำวัน หรืออาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะได้ ส่วนในลำไส้ แอลกอฮอล์มีฤทธิ์ทำให้ลำไส้ทำงานผิดจังหวะ บางครั้งทำงานเร็วเกินไปจนถ่ายเหลว บางครั้งช้าเกินไปจนท้องผูก เมื่อรวมกับมะละกอที่เร่งการขับถ่าย อาจทำให้เกิดการถ่ายผิดปกติอย่างรุนแรง เช่น ถ่ายเหลวถี่ ท้องบิด หรือปวดท้องเป็นระยะ แต่หากร่างกายเกิดอาการขาดน้ำจากแอลกอฮอล์ร่วมด้วย ผู้สูงอายุยิ่งเสี่ยงเกิดภาวะอ่อนแรง หน้ามืด หรือหัวใจทำงานหนักขึ้นได้ ที่สำคัญ แอลกอฮอล์ต้องถูกส่งไปยังตับเพื่อตรวจจับและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย เมื่อกินมะละกอร่วมด้วย ตับต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า เพราะต้องจัดการทั้งน้ำตาลตามธรรมชาติในมะละกอ และแอลกอฮอล์ไปพร้อมกันทำให้ตับเหนื่อยเกินความจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุที่ตับเสื่อมสภาพตามอายุ หรือมีไขมันพอกตับอยู่แล้ว การผสมทั้งสองอย่างนี้อาจทำให้ตับอักเสบง่ายขึ้น หรือทำให้ค่าการทำงานของตับแย่ลงได้โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว นอกจากนี้การกินมะละกอหลังดื่มแอลกอฮอล์ยังอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียน เหงื่อออก ใจสั่น หรือท้องไส้ปั่นป่วนได้ง่าย เพราะระดับน้ำตาลในเลือดและระดับเกลือแร่ไม่สมดุล การขับแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำ และการกินมะละกอซึ่งมีฤทธิ์ขับถ่าย อาจยิ่งทำให้สูญเสียของเหลวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดภาวะอ่อนล้า หน้ามืด หรือหัวใจทำงานหนักขึ้นได้ ที่สำคัญ แอลกอฮอล์ต้องถูกส่งไปยังตับ เพื่อตรวจจับและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย เมื่อกินมะละกอร่วมด้วย ตับต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า เพราะต้องจัดการทั้งน้ำตาลตามธรรมชาติในมะละกอ และแอลกอฮอล์ไปพร้อมกันทำให้ตับเหนื่อยเกินความจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุที่ตับเสื่อมสภาพตามอายุ หรือมีไขมันพอกตับอยู่แล้ว การผสมทั้งสองอย่างนี้อาจทำให้ตับอักเสบง่ายขึ้น หรือทำให้ค่าการทำงานของตับแย่ลงได้โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว นอกจากนี้การกินมะละกอหลังดื่มแอลกอฮอล์ยังอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียน เหงื่อออก ใจสั่น หรือท้องไส้ปั่นป่วนได้ง่าย เพราะระดับน้ำตาลในเลือดและระดับเกลือแร่ไม่สมดุล การขับแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำ และการกินมะละกอซึ่งมีฤทธิ์ขับถ่าย อาจยิ่งทำให้สูญเสียของเหลวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดภาวะอ่อนล้า หน้ามืด หรือความดันตกได้ในผู้สูงอายุ ดังนั้นผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ควรหลีกเลี่ยงการกินมะละกอทันทีหลังดื่ม หรือกินร่วมกันในมื้อเดียวกันอย่างเด็ดขาด หากต้องการกินจริงๆ ควรเว้นช่วงอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการจัดการแอลกอฮอล์ก่อน ไม่ให้เอนไซม์และการย่อยของมะละกอเข้าไปเพิ่มภาระในระบบย่อยและตับมากจนเกินไป โดยเฉพาะผู้สูงอายุควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะความเสี่ยงสูงกว่าอย่างชัดเจน ข้อที่ ห้า มะละกอกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน และยาบางชนิดอื่น ๆ การกินมะละกอ โดยเฉพาะมะละกอดิบ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีเอนไซม์จากมะละกอ ปาเพน papaya extract พร้อมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน วาฟาริน หรือยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด อาจเพิ่มความเสี่ยงของการเลือดออกอย่างรุนแรงได้ ในทางการแพทย์มีการรายงานเคสและงานวิจัยที่ชี้ว่า เอนไซม์จากมะละกอ และน้ำยางจากผลมะละกอดิบ มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัว และอาจเสริมฤทธิ์ของยาต้านการแข็งตัวได้ทำให้ ไอ เอ็น อาร์ ค่าที่ใช้วัดการแข็งตัวของเลือด ผันผวน และเพิ่มโอกาสเกิดเลือดออก หรือช้ำ โดยที่ผู้ป่วยอาจไม่ทันระวังตัว ซึ่งเป็นเรื่องอันตราย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักจะใช้ยากลุ่มนี้เป็นประจำ และมีโรคประจำตัวหลายอย่าง นอกจากปัญหาเรื่องการเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกแล้ว เอนไซม์ปาเพนในมะละกอ ยังอาจทำให้เยื่อบุทางเดินอาหารระคายเคือง หรือเกิดแผลได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าผู้ป่วยกำลังใช้ยาที่ทำให้เยื่อบุเปราะบางขึ้น เช่น ยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์บางชนิด หรือยาที่มีผลข้างเคียงต่อกระเพาะ ภาวะนี้จะยิ่งเพิ่มโอกาสเกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้มากขึ้น ดังนั้นการกินมะละกอพร้อมยากลุ่มดังกล่าวในมื้อเดียวกัน หรือบ่อยเกินไปจึงไม่ปลอดภัย อีกประเด็นที่ควรระวังคือ มะละกอในรูปแบบเสริม หรือสกัดเข้มข้น Papain Supplements หรือ Papaya Extract มักมีความเข้มข้นของเอนไซม์สูงกว่าเนื้อผลไม้ธรรมดา ก็เลยมีโอกาสเพิ่มปฏิกิริยากับยามากขึ้น งานแนวทางยาจึงมักแนะนำให้ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัว หรือมียาประจำตัวสำคัญ แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรก่อน และงดการใช้สารสกัดมะละกออย่างมาก จนกว่าจะได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นข้อปฏิบัติที่ปลอดภัยคือ หากคุณหรือคนในบ้านกำลังรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นวาฟาริน หรือตัวยาอื่นที่แพทย์สั่งควบคุมระดับการแข็งตัวของเลือด ควรงดกินมะละกอสด ดื่มน้ำมะละกอ หรือรับประทานผลิตภัณฑ์สกัดจากมะละกอพร้อมยานั้น จนกว่าจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน และหากจำเป็นต้องกิน ให้แจ้งผู้ดูแลทางการแพทย์ เพื่อเฝ้าระวังค่า ไอ เอ็น อาร์ หรืออาการเลือดออกอย่างใกล้ชิด เพราะการป้องกันล่วงหน้าย่อมดีกว่าการแก้ปัญหาเมื่อเกิดเลือดออกแล้ว ข้อที่ หก มะละกอกับยารักษาเบาหวาน การคุมระดับน้ำตาล และการกินกับอาหารหรือสมุนไพรที่ลดน้ำตาล มะละกอแม้จะเป็นผลไม้ที่ให้ไฟเบอร์ และมีสรรพคุณด้านการย่อย แต่จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่า สารสกัดจากมะละกอ โดยเฉพาะส่วนของใบ ผล หรือสารสกัดที่มีปาเพนและฟลาโวนอยด์อาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง ในการทดลองกับสัตว์ และการศึกษาเบื้องต้น ซึ่งหมายความว่าเมื่อผู้ที่กำลังรับประทานยาลดน้ำตาล เช่น เมทฟอร์มิน ซัลโฟนิลยูเรีย อินซูลิน เป็นต้น กินมะละกอในปริมาณมาก หรือกินผลิตภัณฑ์สกัดจากมะละกอร่วมด้วย อาจเพิ่มความเสี่ยงที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงต่ำเกินไป ไฮโปไกลซีเมีย ซึ่งมีอาการเช่น เหงื่อออกมาก หน้ามืด ใจสั่น สับสน หรือหมดสติได้ในกรณีรุนแรง ดังนั้นการกินมะละกอพร้อมกับยาลดน้ำตาล ควรทำด้วยความระมัดระวัง และปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพื่อปรับขนาดยาและเฝ้าระวังอาการ นอกจากนี้ยังมีรายงานและงานวิจัยเชิงทดลองที่แสดงว่าองค์ประกอบในมะละกออาจไปเสริมฤทธิ์การลดน้ำตาลของยาบางชนิด หรือไปยับยั้งเอนไซม์ย่อยแป้ง เช่น อัลฟาอะไมเลส อัลฟากลูโคซิเดส ทำให้การดูดซึมน้ำตาลช้าลงหรือผิดปกติ ซึ่งแม้ในคนปกติจะช่วยให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย แต่อาการที่เกิดจากความหลากหลายของปัจจัย เช่น ปริมาณมะละกอที่กิน รูปแบบผลไม้ สุก ดิบ สกัดเป็นผลิตภัณฑ์ สถานภาพสุขภาพของผู้กิน และยาที่ใช้ร่วม อาจทำให้ผลลัพธ์คาดเดาได้ยาก ดังนั้น ผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคเบาหวาน ซึ่งใช้ยาควบคุมระดับน้ำตาล ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคมะละกอในปริมาณมาก พร้อมกับยาหรือผลิตภัณฑ์สกัด โดยไม่ปรึกษาแพทย์ สิ่งที่ควรปฏิบัติ ถ้าคุณเป็นคนที่ทานยาลดน้ำตาล หรือมีความเสี่ยงต่อภาวะน้ำตาลต่ำคือ หลีกเลี่ยงการกินมะละกอแบบเข้มข้น เช่น สารสกัด ใบชามะละกอ หรือน้ำสกัดเข้มข้น พร้อมมื้อยาหลัก หากอยากกินมะละกอให้กินในปริมาณเล็กน้อย และแยกเว้นช่วงเวลากับยาสำคัญ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง และติดตามระดับน้ำตาลบ่อยขึ้นในช่วงแรกที่เริ่มกิน เพื่อให้สามารถปรับยาได้หากจำเป็น การสังเกตอาการตัวเอง อาการหิวมาก เหงื่อออก หน้ามืด ใจสั่น และการวัดน้ำตาลเป็นประจำ เป็นวิธีป้องกันที่สำคัญที่สุด สุดท้าย ถึงแม้ว่ามะละกอมีประโยชน์หลายด้าน แต่เมื่อพูดถึงการปฏิสัมพันธ์กับยา โดยเฉพาะยาที่มีผลโดยตรงต่อระดับน้ำตาล หรือการแข็งตัวของเลือด เราต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ การแจ้งข้อมูลยาที่ท่านใช้ ให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบ ก่อนรับประทานมะละกอเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการป้องกันและการเฝ้าระวังล่วงหน้าย่อมปลอดภัยกว่า การแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้เท่าทันเรื่องการกินมะละกอมากขึ้น มะละกอเป็นผลไม้ดี แต่มีบางอย่างที่ไม่ควรจับคู่กัน เพื่อสุขภาพที่ปลอดภัย โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน หรือกำลังใช้ยาสำคัญ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม ต้องการให้ผมทำคลิปแบบนี้ในหัวข้ออื่น ๆ หรืออยากให้ผมขยายความเรื่องไหนเป็นพิเศษ บอกมาด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ